สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะวันนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษ วิเคราะห์บอลแบบเจเจใน OKJdum สนับสนุนโดย ตี 2ตรงนั้นพวกแกนะไปที่โอลด์ แทร็ฟฟอร์ดรีสอร์ทแอนด์สปานะจ๊ะแมนเชสเตอร์โดนไป7 แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของเอริกเทนฮากนะจะเปิดบ้านพบกับเบรนท์ฟอร์ดนั่นเองนะ ซึ่งคู่นี้เนี่ยนัดแรกของซีซั่นถ้ายังจำมันได้นะแมนยูไนเต็ดบุกแพ้เบรนท์ฟอร์ดยับเยิน0-4 วันนี้กลับมาแก้มือที่บ้านของปีศาจแดงนะอ้าวดูยูไนเต็ดหน่อยชนะ3เสมอ1แพ้1ส่วนเบรนท์ฟอร์ดชนะ2เสมอ2แพ้1ก็ถือว่าฟอร์มไม่ได้ต่างกันเยอะนะอ้าวดูตัวเล่นที่เข้ามาจะลงสนามหน่อยนะจ๊ะยูไนเต็ดวันนี้จะเป็นเดอะเฮอร์นะแบ็คขวาจะเป็นอารอนเดอะแมงมุมวันบิซาก้านะจ๊ะทางซ้ายเป็นลุกเดอะเซเลนเดอร์ผอมเพียวชอนะตรงกลางเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กแชมป์โลกราฟาเอลวารานกับลิซันโดเดอะบุชเชอร์จิ๋วมาร์ติเนสตรงกลางเนี่ยนะมิดฟิลด์เป็นเฟร็ดเฟ่นะเล่นร่วมกับมาเซลเดอะผู้ชีวิตซาบิเซอร์ตัวรุกใช้บรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแฟร์นันโฟคิงทางซ้ายเป็นด็อกเตอร์มาคัสจังหวะโคตรดีฟอร์มโคตรฮอตมาให้เจ๊กอดทีแรดฟอร์ด MBE ฝั่งขวาเป็นอันโตนี่เดอะหมุนติ้วติ้วนะจ๊ะและหน้าเป้าพี่ว่าวาเววาเวคอสนะส่วนเบรนท์ฟอร์ดวันนี้ประตูเป็นดาบิดรายาเกมรับมีเบนมีธานเพนนอกพวกนี้ตรงกลางมาเตสเยนเซนคริสเตียนนอร์กาและกองหน้าทีมชาติอังกฤษอย่างไอวานโตนี่นะจ๊ะคู่นี้ ยูไนเต็ดบังคับชนะ 1 ประตูพวกแกโอเค 50% อยากโอเค 100% ฟินเฟอร์ต้อง 2 ประตูห่างซึ่งจะทำดูแล้วเล่นในบ้านแบบนี้ยูไนเต็ดน่าจะพอไปได้นะ3แต้มพวกเขาน่าจะเก็บได้อยู่ที่ว่าจะยิงเบรนท์ฟอร์ดขาดหรือเปล่านะวันนี้ไว้ใจไปที่ปีศาจแดงก็แล้วกันแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดโอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะติดตามมาได้ทุกช่องทางเจ๊ดำเลยแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำนะ Subscribe สั่นกระดิ่งก็ได้วิเคราะห์บอลล้วนๆเลยช่องนี้แล้วก็ TikTok เจ๊ดำ Official Follow กันได้นะยี่หอยหลอดนะมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันกันแล้วกันโอเคเจ๊ดำมาใหม่พรุ่งนี้ไปเว้ย